เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังเวทีวันนั้น คำถามเพียงหนึ่งคำ ทำไมถึงสั่นสะเทือนหัวใจแม่ลูกทั้งประเทศ
ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน นี่คือ GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์ ผมและคุณมาร่วมกันวิเคราะห์เหตุการณ์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ เกี่ยวกับคุณแม่ไอซ์และศิลปินรุ่นเยาว์เสียงทอง น้องต้นข้าวสุปรียา ที่ล่าสุดมีเหตุการณ์เรียกได้ว่า พีคกลางหลังเวที
ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เพราะมันไม่ใช่แค่การแสดงธรรมดา แต่เป็นบททดสอบของหัวใจระหว่างแม่กับลูก ท่ามกลางกระแสข่าวลือ และความเข้าใจผิดจากแฟนคลับบางส่วนค่ะ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังคอนเสิร์ตที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนั้นมีแฟนคลับจำนวนมากรอส่งน้องต้นข้าวตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ มีแฟนคลับคนหนึ่งได้ถามคำถามตรงไปตรงมา และค่อนข้างแรงทีเดียวครับ
แรงมากจริงๆ เพราะคำถามนั้นคือ แม่ดูแลน้องจริงไหม คำถามสั้นๆ ที่เหมือนมีดบาดใจ เพราะมันไม่ใช่แค่คำถามเรื่องชีวิตทั่วไป แต่มันแตะถึงความเป็นแม่ ซึ่งเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนที่สุดในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกต้องครับ และสิ่งที่หลายคนชื่นชมคือ แม่ไอซ์ไม่ได้ตอบกลับด้วยอารมณ์ หรือหลีกเลี่ยงคำถามเลย ท่านตอบด้วยเสียงเรียบๆ แต่มั่นคงมากว่า ดูแลตลอด
คำพูดเพียงสองคำแต่สั่นสะเทือนใจคนทั้งงานเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลังของความจริง ที่คนพูดมั่นใจในหัวใจของตัวเอง ไม่ต้องอธิบายยาว ไม่ต้องแก้ตัว เพราะความจริงไม่ต้องพิสูจน์ด้วยคำพูดมากมาย
ครับ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นครับ ความสอดคล้องของคำพูดระหว่างแม่ ย่า และลูก เป็นเหมือนเกราะป้องกันข่าวลือที่แข็งแรงที่สุดในโลกนี้ เพราะมันมาจากหัวใจที่ตรงกัน ไม่ใช่การสร้างภาพครับ
ใช่ค่ะ และอีกหนึ่งภาพที่หลายคนพูดถึงคือ ภาพตอนที่น้องต้นข้าวเดินจูงมือแม่กลับรถหลังคอนเสิร์ต เป็นภาพเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากค่ะ เพราะในขณะที่ข่าวลือพูดถึงการทอดทิ้ง ภาพนี้กลับยืนยันด้วยการกระทำว่าแม่ลูกคู่นี้ยังจับมือกันแน่นเหมือนเดิม
ถูกต้องเลยครับ ภาพนี้เหมือนเป็นคำตอบสุดท้ายของทุกข้อสงสัย มันไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย เพราะภาพของแม่ลูกเดินกลับบ้านด้วยกัน คือภาพของชีวิตจริง ไม่ใช่ภาพข่าวครับ
และนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ถึงกับน้ำตาซึม เพราะมันสะท้อนว่าความผูกพันในครอบครัว มันไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องอธิบาย มันแค่ต้องอยู่จริงและรักจริง
ผมคิดว่าประเด็นนี้มันมากกว่าเรื่องของข่าวแล้วนะครับ มันคือบทเรียนของมนุษย์เลยด้วยซ้ำว่าในยุคที่ใครๆ ก็พูด ใครๆ ก็วิจารณ์ บางทีสิ่งที่หนักแน่นที่สุด คือการกระทำ ไม่ใช่คำพูดครับ
เห็นด้วยมากค่ะ และในมุมของสังคมข่าวสารยุคนี้ เราในฐานะผู้รับข้อมูล ต้องรู้จักแยกให้ออกระหว่างความจริงกับความเชื่อ หลายครั้งข่าวลือมันดังเพราะคนอยากเชื่อมากกว่าความจริงที่เบาแต่มั่นคง
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่า แม้จะมีแสงไฟชื่อเสียง แรงกดดันหรือข่าวลือมากมาย แต่สิ่งที่ยังคงสว่างกว่าแสงไฟบนเวที ก็คือแสงจากหัวใจของแม่ลูกคู่นี้ที่ไม่เคยดับเลยครับ บางคำถามอาจไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ของหัวใจคนเป็นแม่ คืนนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องจริง ที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ระหว่างแม่ไอซ์และน้องต้นข้าวสุปรียา เรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นและสะเทือนใจในเวลาเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไป แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของครอบครัว ความอดทนของผู้หญิงคนหนึ่ง และแรงกดดันที่ศิลปินเด็กต้องเผชิญในยุคที่ทุกอย่างไวเหมือนสายฟ้า
ถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแม่ลูก แต่มันคือภาพสะท้อนของแรงกดดันที่ศิลปินเด็กอย่างต้นข้าวต้องเผชิญในทุกวันครับ
จริงค่ะ เด็กวัยเพียง 13 ปีที่ต้องอยู่ท่ามกลางแสงไฟ มีคนรักมาก มีคนติดตามมาก แต่ก็ต้องเจอกับแรงคาดหวังมหาศาล จากสังคม แฟนคลับ และสื่อในทุกการเคลื่อนไหว
ในโลกที่ทุกอย่างเกิดไว แชร์ไว และตัดสินไว เด็กคนหนึ่งต้องโตเร็วกว่าปกติ ต้องมีวุฒิภาวะเท่าผู้ใหญ่ ทั้งที่ในใจยังอยากเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ที่อยากร้องเพลง อยากเห็นแม่อยู่ข้างๆ ครับ
นี่แหละค่ะ สิ่งที่หลายคนไม่เห็น เบื้องหลังรอยยิ้มของศิลปินเด็ก มันมีทั้งความเหนื่อย ความกดดัน และภาระความคาดหวังที่ต้องแบกไว้บนไหล่เล็ก
แต่ต้นข้าวก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า นอกจากพรสวรรค์แล้ว เธอยังมีพรแสวงที่เต็มเปี่ยม นั่นคือ ความพยายาม การมีสติ และความเคารพผู้ใหญ่ครับ
เรากลับมาที่แม่ไอซ์กันอีกครั้งนะคะ ลองคิดดูสิคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่ทั้งแม่และผู้จัดการชีวิตลูกไปพร้อมกัน ต้องรับแรงกดดันทั้งจากสังคมและโลกออนไลน์ค่ะ
เธอไม่ได้เป็นแค่แม่ของศิลปินนะครับ แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอดทน เผชิญกับเสียงวิจารณ์ที่บางครั้งไม่ยุติธรรม แต่ยังยืนหยัดด้วยความรักของแม่ และนั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดครับ
ค่ะ และสิ่งที่เห็นชัดคือต้นข้าวเองก็ซึมซับสิ่งนี้ไปเต็มที่ เด็กคนนี้รู้จักกตัญญู เคารพผู้ใหญ่ รู้คุณของครูและครอบครัว ทุกครั้งที่พูดถึงแม่ จะเห็นประกายในแววตาที่สะท้อนคำว่าภูมิใจชัดเจนมากค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรพูดถึงก็คือ บทบาทของสังคมออนไลน์ครับ เพราะว่าในยุคนี้ข่าวลือ หรือคำถามหนึ่งคำ มันสามารถกลายเป็นไวรัลได้ภายในไม่กี่นาที
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่คือการตัดสินที่ตามมาทันทีโดยไม่รอความจริง การแชร์ การคอมเมนต์ บางครั้งมันอาจไปทำร้ายคนที่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดอะไรเลยค่ะ
กรณีของแม่ไอซ์กับต้นข้าวนี่แหละครับ เป็นตัวอย่างชัดว่าคำพูดในโลกออนไลน์สามารถสร้างบาดแผลได้ แต่ก็สามารถสร้างพลังบวกได้เช่นกัน ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติครับ
ถูกต้องค่ะ โลกโซเชียลไม่ใช่ศัตรู แต่คือกระจกสะท้อนมนุษย์ทุกคน ถ้าเราเลือกที่จะเข้าใจมากกว่าตัดสิน โลกออนไลน์ก็อาจกลายเป็นที่ที่อบอุ่น เหมือนบ้านหลังที่สองของศิลปินได้ค่ะ
และภาพที่แฟนคลับหลายคนยังจำได้ก็คือ ภาพของน้องต้นข้าวจูงมือแม่ไอซ์กลับบ้านหลังคอนเสิร์ตครับ ภาพเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย
มันเป็นภาพที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่บอกได้หมดว่าความรักยังอยู่ตรงนั้นเสมอ มันคือคำตอบที่ชัดกว่าคำอธิบายใด ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และสำหรับหลายคนภาพนี้คือบทสรุปของทุกข่าวลือ เหมือนตะปูปิดฝาโลงข่าวอย่างที่คอมเมนต์หนึ่งบอกไว้ แต่มากกว่านั้นมันคือการยืนยันว่าครอบครัวนี้ยังจับมือกันแน่นครับ
เรื่องนี้สอนเราหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องของความอดทน ความรักของครอบครัว และการรู้เท่าทันสื่อ
และที่สำคัญคือ มันเตือนให้เราระลึกว่า เบื้องหลังศิลปินทุกคนยังมีหัวใจของคนธรรมดาที่ต้องการเพียงความเข้าใจ ไม่ใช่คำตัดสินครับ
ต้นข้าวและครอบครัวของเธอคืออีกหนึ่งตัวอย่างของแสงเล็กๆ ที่สู้กับแรงกดดันของโลกใหญ่ได้ด้วยความจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอได้รับความรักมากมายจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
และแน่นอนครับ สำหรับพวกเราทุกคนในวันนี้ คำถามที่อยากฝากไว้ก็คือ เราในฐานะผู้เสพข่าว จะเลือกมองคนอื่นด้วยสายตาแบบไหน จะเลือกตัดสิน หรือจะเลือกเข้าใจ
ฝากไว้ให้คิด และฝากแรงใจถึงแม่ไอซ์และน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินรุ่นเล็กผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่คนนี้ด้วยนะคะ ขอให้เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความจริงใจที่ไม่เคยจางหายค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่า แม้จะมีแสงไฟชื่อเสียง แรงกดดันหรือข่าวลือมากมาย แต่สิ่งที่ยังคงสว่างกว่าแสงไฟบนเวที ก็คือแสงจากหัวใจของแม่ลูกคู่นี้ที่ไม่เคยดับเลยครับ
พูดได้สวยมากค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วสายใยแม่ลูกมันคือสิ่งที่ไม่มีคำว่าข่าวลือทำลายได้เลยจริงๆ และสำหรับใครที่ได้เห็นภาพหรือฟังเรื่องนี้ คงรู้สึกเหมือนกันว่า นี่คือบทเรียนของความรัก ความอดทน และการไม่ตอบสนองด้วยความโกรธ แต่ด้วยความจริงใจ
ครับ และก่อนจะจบวันนี้ GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์ ขอฝากคำเล็กๆ จากใจถึงทุกคนครับ ก่อนจะตัดสินใครจากข่าว อย่าลืมมองลึกลงไปถึงหัวใจของเขา
และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งกำลังใจให้กับแม่ไอซ์และน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินรุ่นเล็กผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่คนนี้ รวมทั้งติดตามข่าวต่อไปกับ GOSSIP BUZZ มักหมอลับนิวส์